สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cb.me วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม 2565 เราจะมาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ย วันนี้นะคะจะเด่นในเรื่องของการเงินทองนะคะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภรวมถึงการติดต่อในการทำธุรกรรมต่างๆด้วยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าในเรื่องของสุขภาพค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ดวงเด่นในเรื่องการงานแล้วก็การลงทุนนะรวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าเราอาจจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเพราะความประมาทซุ่มซ่ามของตัวคุณเองสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีม่วงสีดำแล้วก็สีเขียวส่วนเครื่องประดับนำโชคก็จะเป็นเพชรหินไหมทองไทเกอร์อายนะคะแล้วก็เครื่องเงินสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของการเงินให้กับคุณได้อย่างดีเลยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่จะทำการสักการะบูชาก็ดีเพื่อให้บังเกิดโชคลาภหรือให้บังเกิดในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาหาเราก็ดีนะคะก็ขอให้ไปสักการะบูชาพระพิฆเนศหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือปู่ฤาษีค่ะเพราะว่าทั้งสามท่านนี้นะคะจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะดลบันดาลในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภให้เราได้อย่างดีเลยทีเดียวคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมค่ะหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเพื่อเสริมดวงวันเกิดนะก็ขอให้เน้นในเรื่องของการชำระหนี้สงฆ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคค่าน้ำก็ดีการบริจาคค่าไฟก็ได้นะคะหรือเราอาจจะร่วมสมทบทุนซื้อดินหรือทรายเนี่ยถมที่วัดอานิสงส์ตรงนี้นะคะจะทำให้เราค่ะมีชีวิตที่เป็นปึกแผ่นมีความมั่นคงไม่ว่าจะในด้านของที่อยู่อาศัยก็ดีหรือในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีสำหรับในเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรหรือถวายสังฆทานเลี้ยงพระนะขอให้เป็นอาหารมังสวิรัติค่ะเพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะให้สรรพสิ่งต่างๆเนี่ยในชีวิตเราเนี่ยมีความลื่นไหลมีแต่สิ่งดีๆโอกาสดีๆเข้ามานะคะแล้วก็นอกอย่างเนี้ย ยังเสริมดวงการเงินนะคะไม่ให้สะดุดติดขัดด้วยแล้วก็ยังมีโชคลาภนะ เอาละค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าในเรื่องของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม 2565 ในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 3 เลข 1 เลข 4 เลข 9 เลข 5 เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 3 สำหรับชุดจับคู่ 80 82 86 87 03 23 63 73แล้วมาถึงช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 2 เลข 0 เลข 1 เลข 6 เลข 9 เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 2 ชุดจับคู่ 83 84 85 87 32 42 52 72 แล้วมาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข8เลข6เลข1เลข7เลข2เลข3เน้นไปที่เลข8กับเลข6สำหรับชุดจับคู่80 84 85 89 06 46 56 96อันนี้เป็นทั้ง3ช่วงเวลาเลยนะคะของวันจันทร์ที่16พฤษภาคม2565ทุกท่านนะคะอาจารย์รักษ์บอกเสมอๆนะว่าการทำทานนะคะกับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากกับคนที่เขายากไร้เนี่ยจะได้อานิสงส์ให้การเงินเราเนี่ยคล่องมือนะคะไม่สะดุด เอาละค่ะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.มีเหมือนเช่นเคยวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ